อาจารย์กันงาเป็นช่างดังที่สุดในบ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่มีคนลอบสังหารแล้วแต่ไม่ตาย ทำไมถึงไม่ตายเหตุผลเพราะแกเป็นคนดีเป็นคนเพื่อสังคมทำงานบางทีไม่เอาตังค่าแม่ไม้แม่ห้างมีอยู่
อันนี้ทรงอะไรครับช่าง
อันนี้เขาเรียกว่าทรงรองทรงเทคนิคครับผม รองทรงเทคนิค ปี2ชื่อทรงรองทรงเทคนิคปี2ถ้าเรียกภาษาช่างเขาเรียกว่ารองทรงกลาง ถ้าว่ารองทรงสูงมันก็จะสั้นไป
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้โดยใช้หวีสร้างแบบเฉียง 45 องศาสไลด์หวีขึ้นนิดหน่อย ไม่ให้ปัตเตอร์เลียนทับหวี ถ้าปัตเตอร์เลียนทับหวีผมด่างปัตเตอร์เลียนเลยหวีผมลายในขณะนั้น เราก็ขึ้นฉากไว้แล้วแต่เราก็ตั้ง 45 องศาเผินกันหวีออกเฉียงหวีตัดลำตัวว่ะ ดูวิธีการตัดแบบ วิธีเฉียงหวี 45 องศาสไลด์หวีขึ้นปืด
ตัดแบบตัดอย่าง Amazing
ปืด ฉันน่ะเป็นคนบ้านนาอยู่ราชสีมานะอำเภอพิมายอาชีพรับจ้างเขากินทำไร่ขุดดินน้องเคยทำไม
Handmade Handmade
ตื่นเช้าแบกจอบแบกเสียมตระเตรียมเข้าดงทำไร ปริญญาฉันก็ไม่มีป.4 เกิดมาก็ภูมิใจในใจทวิน คิดถึงคนเมืองใหญ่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  โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันนะโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันชีวิตในครั้นทำไรทำนาปลูกผักสวนครัวหาปูหาปลาคิดถึงคนเมืองฟ้า แต่ยังไม่กล้าจะไป โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันนะโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน ฉันน่ะเป็นคนบ้านนอกในใจขอบอก ภูมิใจในศักดิ์ศรีชีวิตติดดินกับสายลมแสงแดดสวยดีผู้คนใจดีมีน้ำใจไมตรีเหงาบางครั้งนะกระตังมีน้อยเพื่อนนะก็พลอยคล้อยหนีไกลห่างทางนะก็เงียบมีแต่ควายตัวกลางนั่งข้างทางคิดถึงคนห่างไกล
แก้ว
จบแล้วครับ
เป็นผลงานเพลงครับ
<laughs> เมื่อนาแขกฟังเพลงด่าบอกว่า ขณะนี้แขกกำลังใจจะขาดหมดแล้ว ทำไมล่ะครับมันจะเลี้ยวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันตัดไปร้องไปช่างผีป่า
<laughs>
มันด่าในใจสองครั้งผมก็จำได้ขณะนั้นผมก็จำเสียงที่มันด่าในใจได้ ทำไมล่ะ แม่งจะรีบตัดก็ไม่ตัดมัวแต่ร้องเพลงอยู่นั่นแหละควาย
เก่า
มันด่าจำเสียงด่าได้ครับ ถูกสิถูกสิ ทีนี้เราตัดเสร็จแล้วนี่เราทั้งข้างบนเราจะทำยังไงเรากรุณาดูข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนยังไม่ตัดกับตอนตัดมันก็ต่างกันครับในขณะนั้น คนที่มาตัดผมนี้มีจิตวิตฐานครับเหตุผลที่เป็นจิตวิตฐานคือเห็นเขาซักกางเกงในตรงไหนก็จะไปหยุดมอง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 แล้วก็กลับมาแล้วมาคิดพิจารณาว่าตัวนี้เบอร์อะไรแล้วก็กลับไปมองใหม่อีกครับคนที่มาตัดนะครับไม่ใช่ผม
สิโดนเหลืองวะ
ดูสิปึ๊บ สรุปว่า
ซอยอะไรเนี่ย
80% ซอยได้เขาบอกว่า
ครับ 80%ครับ
ตัดข้างหน้าออกด้วยนะ
ซอย80 80
ซอย80 80
จิ้มจิ้ม มันสูงมากเนาะ
เขาบอกไม่ต้องสูงหลาย พอดีพอดี
ไม่ต้องสูงเกินไป
ซอยดาเขาบอกว่าซอยดาเราก็จับกันไกลมาจับหวีซอยมา เราก็ทำอย่างนี้เลยครับจับจับไม่นับเลยนับทีเดียว
จับจับ
ทีเดียวคือการซอยนะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ไม่ใช่ครับ
ปึ๊กปึ๊ก
ซอยนี้มันต้องหลายๆทีครับ
ครับซอยได้หลายที
ซอยยิกยิก
ฮิฮะฮะจับจับไม่นับเลยทีเดียว นี่คือการซอยผมนะครับจับจับทีเดียวเขาเรียกว่าจับจับไม่นับนับทีเดียว ช่างออนเป็นคนดี คนดีของสังคมที่ถูกลืม เพราะคนป่ามันอยู่ในป่า
คนตัดก็จะนั่งหลับแล้วครับพี่น้อง
นานเกิน
นานกันไหนล่ะมันเสร็จเลยนี่
แก้ว
เดี๋ยวเลย
ตัดเกมหมดวันเนาะ กำลังมันเลยนะ กำลังเคลิ้มกำลังเคลิ้ม
เด็กเทคนิคเขาตัดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเป็นทรงรองทรงกลางครับเสร็จแล้วก็
แล้วก็เสร็จไปนะฮะ
กันนิดหนึ่ง
วิธีการกัน
การกันนี่วางมีดให้โค้งตามรูปใบหู โค้งตามลมมุมคิ้วแล้วก็เว้าตรงนี้หน่อยเป็นตัวเอสนะครับโค้งกันเป็นตัวเอส ไว้จอนยาว ติ่งหูเป็นแบบ ดูนะครับจอนยาวแหลมนิดๆอย่างนี้ มือแตะหนังไว้แล้วก็โกนโค้ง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  โค้ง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 ยกศอกขึ้นนิดนึง โค้งโค้งมาด้านหลังดึงตามแนวผมปื๊ด ปื๊ดปื๊ด ขูดขนอ่อนแล้วหันมาดูด้านหลัง กันเป็นรูปตัวยู คำว่าตัวยูเราก็รู้อยู่แล้วเราไม่เอาตัว L คำว่าตัวยูมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ ดูด้านข้าง ปึ๊บ ขนอ่อนนี่ขูดออกให้หมด โค้งตรงนี้เป็นรูปตัวยูค่อมกับใบหู ยกศอกขึ้น ดึงขนอ่อน ปึ๊บตรงนี้ก็โค้งเป็นรูปตัวเอส ดูนะครับเป็นรูปตัวเอสนี่คือหมายความว่าตัวเอสมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บตรงนี้มันรอยมันด่างนิดนึงเอาให้มันเป็นตัวเอสให้ได้ ปึ๊บให้มันเป็นโค้งอย่างนี้ นี่คือตัวเอสปึ๊บโค้งมานี่ปึ๊บมานี่จอนก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมเหมือนข้างนั้นแหละ ดึงขนออกมา เห็นไหมครับ หนวดเขาโกนไหมครับ หนวดเขาจะโกนไหมครับ ไม่โกน
ไม่มีเขาแต่มีแต่หนวดครับ
ไม่ต้องโกนเนาะ ขณะนี้เสร็จแล้ว
มันกันได้ไหม กันไม่ได้เนี่ยมียาวนะ
กันไม่ต้องเอาปัตเตอร์เลียนกันเอา ปัตเตอร์เลียนคีบเอา
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่ดูนะฮะกันหนวด วิธีกันก็ทำอย่างนี้ ใช้ปัตเตอร์เลียนแต่งให้เขานิดนึง
ว่ามันจะเข้าปาก
มันจะเข้าปาก นั่นเห็นไหมครับหน้าแหลมๆคมไปเลยเสร็จแล้วครับ
ดู คมแป๊ดเลย
ไปเรียบร้อย
เสร็จเป็นหนึ่งหัว